ครับวันนี้ผมจะแนะนำนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นหัวข้อหลักก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกอีกทีละคลิปเป็นหัวข้อย่อยอีกไปนะครับ อันนี้นะครับตอนแรกกดมานะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้มี พี หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราเลือก พี หนึ่ง ดูก่อนนะครับอ่ะ พี หนึ่ง นะครับ จะมีการใส่หลอตนะครับ ใส่ lot size ที่เราจะออกออเดอร์นะครับ อย่างเช่น หนึ่งหลอตนะครับ อ่ะแล้วก็มีปุ่ม buy sell นะครับสองอันเนี้ยเราได้ใช้อยู่แล้วว่าเราซื้อขายนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ price ในส่วนของอ่า pending order buy stop sell stop buy limit sell limit นะครับ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ เราใส่ราคาไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าอ่าสามสามห้าสองจุดห้าห้าเราอยากให้เขา pending ไว้ตรงนี้เราก็ใส่ สามสามห้าสองจุดห้าห้า นะครับ order pending order ก็จะดีดออกมาทันทีเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ตัวนี้จะแสดงสถานะออเดอร์ครับ มีออเดอร์ buy กี่ออเดอร์ มีออเดอร์ sell กี่ออเดอร์นะครับ มีหลอตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเครื่องมือนี้เนี่ยใช้ปั่นหลอตเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เพราะเขามีฟังก์ชันที่มันส่งเสริมในส่วนของการปั่นหลอตแล้วก็เน้นรอบเน้นจำนวนออเดอร์นะครับ อ่ะตัวนี้คือหัวข้อ balance นะครับ โชว์ทุนเรานั่นแหละ ว่าทุนเรามีเท่าไหร่นะครับ Equity ก็คือทุนของเรานะครับ ที่มันจะแกว่งเรียลไทม์นะครับว่าอ่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะตอนนั้นๆนะครับ แล้วก็ Order Hedging หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นี่นี่เป็นจุดขายเลยครับ ผมจะบอกให้ว่าอ่าอันเนี้ยผมใช้ในการปั่นหลอตนะครับ แล้วก็ พิเศษนิดนึงเราจะได้ค่า spread ส่วนกลางนะครับ ค่า spread ที่เราอ่า ออกออเดอร์แล้วเราติดลบก่อนตรงนั้นนะครับ ของทุกออเดอร์นะครับ ดีดเข้ามาใน balance ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเนี่ยผมจะเจาะลึกให้อีกนะครับ แล้วก็มี Profit นะครับ หรือว่ากำไรขาดทุนนั่นแหละ มี spread ส่วนกลางนะครับ แล้วก็ค่า rebate นะครับ เขาจะคำนวณให้เรียลไทม์เลยเนาะ ว่าเราจะได้ rebate เท่าไหร่แล้วนะครับ จะได้รู้ด้วยนะครับว่าเราจะ ได้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของ หลังจากการปิดเราจะได้ อ่า profit เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะได้ spread ส่วนกลางคืนนะครับ มันจะได้เยอะกว่าการปิดแบบธรรมดา เพราะเรามีปุ่ม Special Close นะครับ เป็นการปิดออเดอร์แบบพิเศษนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น Margin Level นะครับ แล้วก็พวก Free Margin นะครับ ดอดาวดูตรงนี้นะครับ เขาจะคิดเป็นว่าดอดาวเท่าไหร่ละ ลบกี่เปอร์เซ็นต์ของทุนแล้วนะครับ เขาจะโชว์ตรงนี้แบบเรียลไทม์เช่นกันนะครับ มาดูตัว พี สอง นะครับผม พี สอง เนี่ย อันเนี้ยผมใช้อยู่ผมใช้อยู่จริงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นการปิด Profit นะครับ เช่นเราจะตั้งให้เราปิดที่ ห้าร้อย ดอลนะครับ แล้วก็ใส่ ห้าร้อย ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็กด on ตรงนี้นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวข้อของ point ครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นะ สมมุติว่าผมใส่ สอง ช่องนี้พร้อมกันอ่ะ อ่า มันถึงอันไหนอันหนึ่งก่อนนะครับ มันเข้าเงื่อนไขอันไหนอันหนึ่งก่อน ก็ จะปิดอันนั้นไปก่อนนะครับ สมมุติว่า สองร้อย point ของผมอะ มันจะได้พันดอลใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันถึง ห้าร้อย ก่อนก็ปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเก็บเป็น point อ่ะกด off ไว้นะครับ แล้วก็ใครอยากปิด profit แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุตินะครับ อ่าเราก็กดได้นะครับ on ไว้จะปิด profit เป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนเรานั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบปิดที่ สองร้อย จุด แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ว่าจะเข้าจุดไหนออกจุดไหนให้มันได้ สองร้อย จุดนะครับผม ก็ อันนี้เป็นตรงกันข้ามกันเลยครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ cut loss นะครับ มีจะ cut เท่าไหร่ สมมุติว่าเรายอม cut ได้ สองร้อย จุดอ่ะ เราเราปิดกำไรได้ สองร้อย จุด เรา cut แค่ หนึ่งร้อย จุดพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ใช้ ผมจะใช้เทคนิคการแก้ไม้ ซึ่งแต่ละอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ผมจะทำคลิปสอนไว้ แยกต่างหากนะ เพื่อความเจาะลึกนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอธิบายในส่วนของหัวข้อใหญ่ก่อนนะครับ แต่ละฟังก์ชันเนาะ แล้วก็ close by top to bottom นะครับ ปิด order buy นะครับ ด้านบน สมมุติว่าผมมี สามสิบ order เนี่ย สมมุตินะครับ ผมจะปิด order buy ที่มันอยู่ด้านบน ห้า order อ่า ก็ใส่เลข ห้า แล้วก็กดปุ่มได้เลยนะครับ หรือผมจะปิด order buy ที่อยู่ข้างล่าง ห้า order นะครับ ซึ่งมันอาจจะมี buy sell buy sell ปนกันหมดนะครับ เราก็ใส่ได้นะครับ แต่ฟังก์ชันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีไว้นะ บางบางท่านใช้นะครับ ทีมงานผมที่เขาปั่นหลอดเขาเขาใช้นะครับผม นี่เป็นการแก้ไม้อะไรก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ที่สำคัญนี่บอกหลอดเลย real time เลยนะครับว่าคุณได้หลอดเท่าไหร่แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้คุณเทรดไปได้กี่หลอดแล้ว แล้วก็ทั้งหมดของเดือนนะครับ จะได้ทำเป็นแผนไว้ว่า อ่า week นี้เราจะเทรดเก็บกี่หลอตนะครับสำหรับคนที่เน้นโฟกัสในทางของการปั่นหลอตนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็มา พี สาม นะครับ พี สาม เนี่ยผมจะเปิดไว้ตลอด เพราะว่าผมจะเห็นอ่า profit กับ ขาดทุนนะครับ ติดลบเท่าไหร่มันจะเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับ ผมชอบมองตรงนี้แหละนะครับ ก็จะโชว์ real time เลยนะครับ บางท่านเขาปั่นหลอดเนาะบวกนิดนึงเป็นสีเขียวแล้วเขาก็กดโค้ดตรงนี้เลยก็มีนะครับ มีหลากหลายเทคนิคมากเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น ชุดๆไปนะครับ อันนี้ก็มี profit ฝั่งขา buy นะครับ บวกเท่าไหร่แล้ว มันจะแยกกับฝั่งขา sell ให้เราด้วยนะ เผื่อเราบริหารหรือแก้ไม้แก้พอร์ตอะไรต่างๆนะครับ นี่อันนี้สำคัญนะครับ มีไว้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีของ Profit นะครับ ทั้งหมดได้เท่าไหร่ แล้วก็เสียทั้งหมดเท่าไหร่อีกแยกอีกนะครับ มันจะค่อนข้างละเอียดเวลาเราคำนวณนะครับผม แล้วก็ trailing stop นะครับ นี่บางคนนะขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องลาก อ่า stop loss มาไว้บนราคาเพื่ออะไร เพื่อปิดการขาดทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตรงเนี้ย สามารถได้เปรียบเวลากราฟแรงๆ บางคนเทรดข่าวก็ใช้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลากราฟไหลอย่างเช่น Trailing Start สมมุติผมบวก สองร้อย จุดแล้วปุ๊บนี่ครับ ให้มันอ่า เอส แอล นะครับ ไหลไหลตามราคามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ Trailing Stop Start Step เนี่ยครับ มีหมดเลยให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมอธิบายให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งเนาะ บางสถานการณ์ผมจะใช้นะครับ มีการแยกออเดอร์ มีการรวมด้วยนะครับ มี Trailing Buy Now Trailing Sell Now อีก โอ้โห ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ Hedging นะครับ นี่ Hedging เอาไว้ล็อกกำไรนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบตลาด อย่างเช่น สมมุติว่ากราฟแรงๆ หรือคุณบวกแล้ว สองร้อย จุดแล้วอย่างเงี้ยครับ หรือ หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ สมมุติคุณบวก ห้าร้อย จุดแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีออเดอร์ hedge ให้เราอัตโนมัตินะครับ สมมุติเราเล่นข่าวเรา buy ปุ๊บกราฟดีดปึ้งนะครับ พอถึง ห้าร้อย จุดแล้ว เขาออก hedge ให้ hedge แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ hedge เลยนะครับ แล้วกราฟมันดีดลงย่อลงเนี่ย เราก็ได้ล็อกกำไรเท่าเดิมแล้วนะครับ มันจะได้ มันจะได้เปรียบตลาดมากๆตรงนี้แหละครับ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวข้อของเงินนะครับ สมมุติว่าถ้าเราได้ สามสิบ ดอลนะ สมมุติยกตัวอย่างนะครับ สมมุติถ้าเราได้ สามสิบ ดอลแล้วให้ล็อกกำไรให้เราเนี่ยนะ กด on ตรงนี้ไปเลย อ่ะ บางทีเล่นตอนข่าวมานะครับ หรือตอนที่เราไม่ได้เฝ้าจออะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะล็อก profit ให้เราเลยนะ ข้อดีของมันคืออะไร เวลามันมีออเดอร์ hedge อะครับ สมมุติเรา buy ใช่ไหม แต่มันล็อกปุ๊บ มัน hedge มันมี sell มาให้เราอะ แทนที่เราจะปิดเราได้ สมมุติเราออกหนึ่งหลอตแทนที่เราจะได้หนึ่งหลอตนะ เราก็ได้สองหลอตนะครับ เป็นการปั่นหลอตอีกในตัวเหมือนกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้มีสามคอลัมน์อันนี้นะครับ ที่ อ่า มีฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมชอบเก็บสั้นๆ สองร้อย จุดแค่นั้นอะ ผมใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการปิดแบบพิเศษ แล้วในส่วนของการใช้ indicator ต่างๆ เห็นไหมนะครับ ความแม่นยำจะเก็บสั้นเก็บยาวนะครับ หรือว่าจะเก็บแบบ time frame หนึ่ง หนึ่ง นาที ห้า นาทีอะไรนะ จะเก็บกี่จุดจัดไปนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำแยกไปให้นะครับ จะค่อนข้างแม่นยำ มี indicator นะครับ ในการ confirm ในการเข้าออเดอร์ให้นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถเทรดในมือถือใน iPad ได้นะครับ เพราะว่าเรารันบน วี พี เอส ไปเลยนะครับ หรือใครอยากนั่งหน้าจออย่างเดียวไม่เช่า วี พี เอส ก็ได้นะครับ เช่า วี พี เอส ก็เดือนละร้อยนะครับ เหมือนเราเช่าคอมไว้นะครับ แล้วเราก็เล่นในมือถือบางทีเราเปิดฟังก์ชันไว้อย่างเงี้ยครับ เราเข้าออเดอร์ในมือถือนะ แต่เดี๋ยวมันปิดให้ สองร้อย อย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเปิดหน้าจอคอมแบบนี้ในมือถือเราก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าการ remote desktop เข้าไปนะครับ ติดปัญหาตรงไหนนะครับ อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะ ถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ